สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ยานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โซเฟียนะคะ เมืองหลวงของบัลแกเรียนะคะ หายหน้าหายตาไปหลายวันเลย เนื่องจากภารกิจเยอะแยะมากมาย เครียดนิดหน่อยนะจ๊ะ อ่าจริงๆก่อนก่อนจะน่ามามาที่นี่ผ่านบาเซโลนะมา มาเซนามาเซโดนาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจำเริ่มจำชื่อประเทศไม่ได้ละมาเซโดเนียเอามาเซโดเนีย นะคะ ระหว่างเดินทางจาก เอ่อก่อนจะมาถึงบัลแกเรียโซเฟียนี่คือถึงเอ่อบาเซโล มาเซโดนามาเซโดนาใช่ เดี๋ยวนี้อาจจะต้องไปไปไม่ได้ไลฟ์ให้เนาะตามธรรมเนียมเพจประเทศใหม่ก็จะต้องไลฟ์ให้แต่ประเทศนึงข้ามไปไม่ได้ไลฟ์ให้ ก็เดี๋ยวอาจจะไปลงเดี่ยวให้แทนนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่กันที่ โซเฟียบัลแกเรียค่ะเอ่อยุโรปตะวัน เอ่อยุโรปตะวัน ออก อืมก็ยังไม่ค่อยจะถือว่าเจริญที่สุดตั้งแต่ในในบรรดาทริปยุโรปตะวันออกที่เรามาทั้งหมดนะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะในบรรดาหลายๆทริปถ้าได้ติดตามเพจก็จะมีไปไหนมาบ้างนะ ควรหน่อยอ๋อโคซุเอ่อโครเอเชียถือว่าเจริญกว่าที่นี่เหมือนกันใกล้ๆเคียงกันแหละโคโซเอ่อโครเอเชียแต่ถ้าเทียบกับโคโซโวมอนเตเนโกรแล้วก็ มาซิโดเนียที่นี่ถือว่าเจริญกว่าเนาะสามประเทศที่พูดก่อนมาหน้านี้คือแบบถือว่าเจริญน้อยมากทำไม มันมีรูปหัวใจทั้งคู่ ขอปรับอันนี้หน่อยเออนะคะ เดี๋ยวนะจ๊ะ รู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่าง ไม่ถูกต้องกับบนหน้าแอป อ่าโอเคอ่า อ่าเจริญขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ก็ยังแบบว่าไม่ไม่ได้เจริญมากเท่าไหร่นะความสวยงามก็มีเพิ่มขึ้นมานิดนึงมีสถาปัตยกรรมอะไรที่ละเอียดมากขึ้นแบบแกรนด์มากขึ้นจากสามประเทศที่เราไปก่อนหน้านี้ที่มันเป็นยุโรปตะวันออกนะคะ อ่า ผู้คนเหรอผู้คนก็ nice กว่าในในส่วนตัวนะรู้สึกว่าเขาก็ยังยัง friendly ขึ้นกว่าพูดถึงมาซิโดเนียก็จะมีประสบการณ์ที่แบบจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาซิโดเนีย มาถึงก็ออกต้องเล่าประสบการณ์นี้ก่อนเลยลืมตัวไปว่าเราอยู่ในยุโรปตะวันออกนะคะก็แบบเจอแท็กซี่แบบอารมณ์แบบ แท็กซี่ไอ้นี่นิดนึงอ่ะแบบว่า เขาเรียกอะไรแบบ เขาเรียกว่า tricky นิดนึงเนาะแบบว่าจริงๆมันมีแอปแต่ด้วยว่าเน็ต ไม่สามารถใช้ได้ก็เลยไม่ได้ใช้แอปเราก็เลยแบบ ใช้ เอ่อเรียกเอาอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็มาปลอมตัวอยู่ระหว่างเอ่อแท็กซี่ปกติที่แบบเป็นคนดีๆแล้วมันดึกมากด้วยอ่ะมันแบบมาถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอ่ะเรียกแท็กซี่ไปแล้วก็ลืมตัวเราอยู่ยุโรปตะวันออกก็โดนไปสามเท่าเลย แบบว่านางก็เรียกว่าเราค่าเท่านั้นเท่านี้ดึกแล้วอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราพาเรียกผ่านแอปมันก็จะ fix น้องเหมือนอูบงอูเบอร์อะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็ใช้ Yellow Taxi นะคะ นี่อยู่ใจกลางเมืองสุดๆนะใจกลางสุดๆก็ถือเป็น walking street เดี๋ยวพาเดินไป walking street แต่ข้างหลังเห็นมันมี แบบ มีโบสถ์นิดนึงพาดูโบสถ์สวย อ่าแดดออกก่อนหน้านี้มันแบบฝนตกครึ้มด้วยก็เลยไม่ได้แบบอะไรให้ดูกันนะคะ เอ่อ อาหารค่าครองชีพก็ก็ถูกแต่ก็ถ้าเทียบกับ สามประเทศที่มาก่อนหน้านี้ก็ถือว่าแพงขึ้นมานิดนึงนะคะเทียบความเจริญเขาก็เจริญขึ้นนะเนาะเขาก็เอ่อ แพงขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังถือว่าถูกกว่ายุโรปฝั่งตะวันตกนะคะ เอ่อดูรถรางของเขาก็จะบ้านนอกหน่อยๆถ้าเทียบกับ ยุโรปฝั่งตะวันตกเห็นไหมก็จะโบราณโบราณนิดนึงแบบ อุ้ยเดี๋ยวยังข้ามไม่ได้ เอ่อเดี๋ยวที่จะพาไปเดี๋ยวพากลับกล้อง อืม อืมฮึ อันนี้เวอร์ชัน เวอร์ชันอัปเดตขึ้นมานิดนึง นี่เดี๋ยวพาไปถนนคนเดินแต่พอดีว่าติดไฟแดงมาเล่าบรรยากาศให้ฟังก่อนกันอาหารการกินหรอ เออก็เอ๊ะตกใจเหมือนกันร้านอาหารมันที่แบบว่าเขาขึ้นชื่อเป็นบัลแกเรียนเป็นอาหารบัลแกเรียนเลยเนี่ยก็แต่ไม่มีแต่หมูนะ <laughs> เออส่วนใหญ่มีแต่หมู ยังไม่เจอเนื้อแต่ว่าแต่ก็เห็นเขาพฤติกรรมการกินของเขาก็คือเน้น grill แหละเน้นการปิ้งย่างแล้วก็ต้องมีเนื้อแต่น่าจะเป็นร้านอื่นร้านที่เรากินอาจจะไม่มีเดี๋ยวแต่เราดูดูอีกทีนึง อ๋ออาหารอิตาเลียนดูเป็นแบบอาหารอิตาเลียนมันก็แบบขึ้นชื่อทั่วโลกอยู่แล้วนะแต่เหมือนแค่ที่นี่รู้สึกว่าแบบ มันคือขึ้นชื่อมากเป็นพิเศษทำไมตาเป็นสีแดงนะคะ เอ่อเห็นว่านิยมมากเลย เดี๋ยวนะอะไรเอ่ยทำไมมันเป็นแดงๆแป๊บหนึ่ง ดูอ่าโอเค นะคะ เอ่อ walking street ของที่นี่ ที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องแท็กซี่แบบสแกมเมอร์เนาะแท็กซี่แบบว่าเจอพวกแท็กซี่แบบ tricky ดังนั้นเวลาใครมาก็ระวังเรื่องอันนี้นะคะว่าแบบอาจจะ โดนหลอกได้ดังนั้นให้เรียกผ่านแอปนะจ๊ะ อากาศตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว อย่างที่เห็นเสื้อผ้าที่ใส่ <laughs> คนก็เริ่มแต่งตัวมากขึ้นนะเห็นนะเห็นไหมเรามาเริ่มมาอยู่ในเมืองมากขึ้นก่อนอันนี้ก็ชนบทชนบท อ๋อฮะประมาณนี้ เล่าแถมเรื่องอุ้ยอะไรเนี่ย แอปอะไรเนี่ย อืม <laughs> ถ้าเล่าแถมเรื่องมาซิโดเนียไปเลยพลางๆก็คือว่าประเทศเพื่อนบ้านที่เรามาก่อนหน้านี้นะคะมาซิโดเนีย อืม โหคนแบบในส่วนตัวนะประสบการณ์นะแบบกระเป๋าเราเดินทางกระเป๋าเราเยอะนิดนึงใช่ไหมหนักใหญ่แบบว่าก็แบบ เขาไม่ no สน no care แบบว่ากำลังกำลังจะล้มกำลังจะอะไรไม่แคร์ทั้งนั้นมีคนมาเดินตามแบบต้องการจะแบบ พาเรียกเราไปแบบ เออเอ้ยรถเธอไปแล้วประมาณนี้คือใช่ไปกับเขาอ่ะเออก็คือแบบคนคนแบบ tricky ก็เยอะเหมือนกัน เอ่อก็ประสบมากับตัวเลยให้ความรู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่แบบ Eastern Europe มากๆเลยเนาะเออ แล้วก็ มีขอทานด้วยนะมาซิโดเนียเนาะแล้วก็ หมาจรจัดก็เยอะมาก ผู้คนส่วนตัวในบรรดา Eastern ที่ไปมาชอบคนโคซโวมากเลยอ่ะรู้สึกว่าเป็นคนแบบ nice น่ารัก แล้วก็แบบ genuine มากๆแบบ จริงใจอะไรประมาณเนี้ย อืม โอเค ส่วน ประมาณนี้ละจ้ะ <laughs> อัปเดต บ๊ายบาย